กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับผมประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ นะครับมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอีกเช่นเคยนะครับโดยค่ำคืนนี้นะครับผมเลือกมา สาม คู่ครับที่จะมา ติวให้คุณผู้ดูผู้ฟังได้รับชมนะครับเป็นคู่แรกนะครับเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับพบกับไฟบวกนะครับคู่ที่สองเป็นไบรตันนะครับพบกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่สุดท้ายเป็นนีสนะครับเจอกับน็องนะฮะเดี๋ยวเรามาดู คู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้เราอยู่ในศึกบุนเดสลีกานะครับผมเป็นทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดซิกแนลอีดูนาพาร์คนะครับรับการมาเยือนของไฟบวกนะครับผม เดี๋ยวขออัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดนึงนะครับ ก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับดอร์ทมุนด์ทีมจากอันดับสองของตารางนะครับมี สามสิบเจ็ด แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไฟบวกครับทีมจากอันดับที่สี่นะครับศึกสงครามท็อปโฟร์ครับรอบนี้นะมี สามสิบ แต้มนะครับแต้มห่างกัน เจ็ด แต้มนะครับโดย สิบ นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางดอร์ทมุนด์นะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับชนะไป ห้า ครั้งนะครับไฟบวกชนะไป สาม ครั้งแล้วก็เสมอกันไฟบวกชนะไป สอง ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน สาม ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุด ที่ทั้งทั้งคู่เจอกันครับเล่นในบ้านไฟบวกครับเมื่อปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พ่ายครับบุกมาพ่ายไป หนึ่ง ประตูต่อสองครับไปชนะไฟบวกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้น ถือว่าแผ่วลงไปหน่อยในช่วงหลังนะครับชนะ ห้า แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับดอร์ทมุนด์แพ้ไปเออบุกไปชนะนะครับสามประตูต่อสองนะครับเรียกความมั่นใจคืนมาสำหรับทางดอร์ทมุนด์ครับสำหรับเกมอื่นๆในบ้านของดอร์ทมุนด์นั้นสี่ครั้งล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านดอร์ทมุนด์ก็ยังไม่แพ้ไปแค่ครั้งเดียวให้กับจ่าฝูงไบเยิร์นมิวนิกครับเท่านั้นก็ยังไม่แพ้เลยก็ถือว่าดูดีมากๆสำหรับ เกมในบ้านของดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับไฟบวกสิบนัดล่าสุดของไฟบวกกลางๆนะครับ ชนะ สี่ แพ้ สี่ เสมอ สองนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์มิเนียบิเลเฟลนะครับเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ในส่วนของเกมเยือนของไฟบวกห้าครั้งล่าสุดที่ไฟบวกออกไปเยือนนะครับแพ้ไปเพียงแค่ สองครั้งนะครับให้จ่าฝูงไบเยิร์นมิวนิกก็ไม่ไม่น่าเกลียดครับนั้นแล้วก็แพ้ให้กับโบคุมครับที่เหลือก็เก็บชนะไปได้หมดก็ถือว่าใช้ได้ครับในส่วนของเกมเยือนของไฟบวกในฤดูกาลนี้นะครับภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับในเจ้าบ้านนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับทีมอันดับสองของตารางที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังมาดีเลยนะครับห้านัดล่าสุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไฟบวกครับทีมจากอันดับสี่ของตารางครับที่ฤดูกาลนี้ ก็เรียกได้ว่าทำได้ดีเหนือความคาดหมายนะครับอีกทั้งยังไม่แพ้ใครเลยมาสามนัดติดแล้วนะครับโดยนัดนั้นโดยในนัดนี้นะครับเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ครับกำลังมองหาสามแต้มนะครับเพื่อที่จะไล่กวดจ่าฝูงอย่างไบเยิร์นมิวนิกที่นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งสะดุดแพ้มานะครับทำให้ตอนนี้แต้มห่างกันเหลือเพียงแค่หกแต้มเท่านั้นเองนะครับซึ่งฤดูกาลนี้นะครับ เกมในบ้านของดอร์ทมุนด์นะครับเรียกได้ว่าโหดจัดๆเลยนะครับเก้านัดในบ้านเนี่ยแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองให้กับ จ่าฝูงนะครับแต่ทว่านะครับเกมเยือนของไฟบวกฤดูกาลนี้ก็โหดไม่แพ้กันนะครับในฤดูกาลนี้เกมเยือนของไฟบวกเนี่ยเป็นรองแต่เพียงแค่บาเยิร์นจ่าฝูงเท่านั้นเองนะครับโดยมีสิบห้าแต้มจากเก้านัดนะครับเรียกได้ว่าคู่นี้ เข้าสูสีกันมากๆกับถูกคู่มากๆสำหรับคู่นี้นะครับอีกทั้งจากสถิติที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับแม้ว่าโดยรวมนะครับดอร์ทมุนด์จะสามารถเก็บชัยชนะไปได้มากกว่านะครับแต่ถ้าว่าในสองนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับกลับเป็นทางไฟบวกนะที่สามารถกวาดชัยชนะไปได้ทั้งสองครั้งนะครับนัดนี้ผมมองว่ายากครับที่จะทำนายได้ว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับแต่ให้เลือกผมมองจากฟอร์มของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ที่ตอนนี้ดุดันขึ้นมากๆนะครับแล้วก็เกมในบ้านสองนัดล่าสุดเนี่ยยิงไปแบบถล่มทลายก็รวมๆกันไปถึงแปด แปดประตูนะครับพร้อมกับสอง clean sheet ด้วยนะฮะ สองนัดนี่คือแปดประตูแล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะครับคาดว่าเกมนี้นะมองว่าน่าจะจบลงที่ชัยชนะของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับสำหรับคู่ของดอร์ทมุนด์กับไฟบวกครับจบลงที่ชัยชนะของดอร์ทมุนด์แม้ทั้งคู่จะสูสีกันมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ถัดมานะครับเราย้ายมาอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกกันนะครับเป็นไบรตันนะครับจะเปิดอเมริกันเอ็กเพรสนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้เตะกัน คืนวันศุกร์นะครับตีสามตามเวลาบ้านเราเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดนึงนะครับเป็นเจ้าบ้านไบรตันนะครับทีมจากอันดับเก้ามียี่สิบเจ็ดแต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับทีมจากอันดับที่สิบสองมียี่สิบสามแต้มแต้มห่างกันเพียงแค่สามแต้มเท่านั้นเองนะฮะโดยสิบครั้งล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันคู่นี้สูสีเลยนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละสามครั้งนะครับเสมอกันสี่เสมอกันสี่นัดนะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับอยู่ในบ้านของพาเลสนะครับเมื่อปลายเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับเป็นไบรตันบุกมาเสมอแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของไบรตันนั้นหนักไปทางเสมอหน่อยครับชนะสองแพ้สองเสมอหกนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเวสต์บรอมวิชนะครับผมในศึก เอฟ เอ คัพนะครับก็ในเกมจบเสมอกันไปนะครับผม ในส่วนของเกมในบ้านนะครับของไบรตันนะครับสี่ครั้งล่าสุดที่ไบรตันเปิดบ้านนะครับแพ้วูฟแฮมตันเพียงแค่นัดเดียวครับนอกนั้นก็ยังไม่แพ้ใครเลยก็ถือว่าดูดีใช้ได้ในส่วนเกมเกมในบ้านของไบรตันนะครับผมมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับคริสตัลพาเลซนะครับสิบนัดล่าสุดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าหนักแพ้ไปหน่อยนะหลังๆมานะครับค่อนข้างฝืดนะสำหรับฟอร์มของคริสตัลพาเลซนะครับแต่ล่าสุดดีขึ้นมาหน่อยในศึก เอฟ เอ คัพนะครับบุกไปเยือนมิลวอลนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งเล่นส่วนในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของคริสตัลพาเลซนั้นนอกจากชัยชนะเหนือ มิลวอลแล้วก็ยังหาชัยชนะไม่ได้อีกเลยนะครับในส่วนของเกมเยือนของคริสตัลพาเลซนะอีกทั้ง มีมีสามนัดล่าสุดก่อนจะชนะนี่ยังไม่มีสักแต้มเลยกลับบ้านนะครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันในส่วนของเกมเยือนของพาเลสช่วงหลังมานี้นะครับภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านไบรตันนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มในลีกถือว่าเริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับจากสามนัดล่าสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยในนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ คริสตัลพาเลสนะครับที่ตอนนี้ก็อ่าก็ พอใช้ได้ต่ำกลางๆค่อนต่ำหน่อยนะครับโดยหกนัดล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามครั้งนะแต่หนักแพ้ไปหน่อยนะก่อนนี้นะครับนัดนี้นะครับถือว่าค่อนข้างสูสีเลยสำหรับทั้งคู่นะครับทั้งจากฟอร์มตอนนี้แล้วก็จากสถิติการพบกันของทั้งคู่นะครับที่ก็ต่างผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะที่ผมบอกไปนะครับแม้ว่าช่วงห้านัดหลังมานี้ที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยพาเลสออกจากดูดีกว่าหน่อยๆนะครับยังไม่แพ้ให้ไบรตันเลยทั้งห้านัดนะแต่ทว่านะครับจากฟอร์มเกมเยือนของพาเลสในฤดูกาลนี้ที่ออกจากฝืดๆหน่อยในช่วงห้านัดล่าสุดนี้ห้านัดล่าสุดที่ผมบอกไปนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนทางเจ้าบ้านก็ดูดีหน่อยนะครับในนัดล่าสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองก็ถือว่าเกมในบ้านของไบรตันถ้าเทียบกับเกมเยือนของพาเลสแล้วเนี่ย ของไบรตันก็ยังดูดีกว่านะครับแล้วก็ในนัดนี้ในส่วนของตัวผู้เล่นของทั้งคู่นะก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับขาดไปพอๆกันทั้งจากอาการบาดเจ็บทั้งจากอ่า international duty ที่บินไปช่วยทีมชาติที่แอฟริกาก็ หายไปพอๆกันนะครับฉะนั้นจบเกมผมว่าคู่นี้น่าจะเสมอแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับสำหรับคู่ของไบรตันแล้วก็คริสตัลพาเลสนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็น นีสครับจะพบกับน็องต์นะครับอยู่ในศึก ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับคู่นี้ก็เตะกันดึกเท่ากับคู่ที่แล้วเลยนะครับคืนวันศุกร์นะครับตีสามตามเวลาบ้านเรานะเดี๋ยวเรามาดูอันดับบนตารางกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นทางนีสนะครับทีมจากอันดับสองนะครับ มีสามสิบหกแต้มนะครับแต้มเท่ากันกับเอ่อ มาเซเล่มา มามา มาเซเล่นะครับ ก็มีสามสิบหกแต้มเท่ากันนะครับก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ น้องนะครับทีมจากอันดับเก้ามียี่สิบเก้าแต้มแต้มห่างกันประมาณสิบแต้มนะครับผม โดยสิบครั้งล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางนีสนะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าน็องต์ไปเยอะเลยนะครับชนะไปหกครั้งนะครับน็องต์ชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเสมอกันสามครั้งนะครับนัดล่าสุดนะครับ เล่นในบ้านของน็องต์นะครับเป็นนีสบุกมา เก็บสามแต้มกลับไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เมื่อกลางเดือนกันยายนปีที่แล้วนี่เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของนีสดูดีมากๆครับชนะหกแพ้สามเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดเวียนเบรสนะครับถล่มไปสามประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าดูดีมากๆในส่วนของนัดล่าสุดนะครับในส่วนของเกมในบ้านของนีสนั้นก็ถือว่าเรียกได้ว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงในทีเดียวนะครับสี่นัดล่าสุดที่เปิดบ้านชนะนัดเดียวในในนัดที่จะลองครับที่เหลือก็แพ้รวดเลยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับเกมในบ้านของนิสนะครับในในช่วงหลังมานี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับน็องต์นะครับ สิบนัดล่าสุดชนะสี่เสมอสี่แพ้สองก็ถือว่าดูดีไม่แพ้กันเลยนะครับในนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนาโกนะครับก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในส่วนของเกมเยือนของน็องต์นั้น ห้าครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนครับก็ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้สองครั้งนะครับแล้วก็อีกสามครั้งที่เหลือก็เก็บชัยชนะไม่ได้เลยเหมือนกันก็ถือว่าไม่ต่างกันมากในส่วนของเกมในบ้านแล้วก็เกมเยือนของทั้งคู่นะครับภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านครับนิสที่ตอนนี้ฟอร์มมาดีนะครับชนะมาสี่นัดติดแล้วนะครับโดยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องนะครับที่ฤดูกาลนี้ก็มาดีไม่แพ้กันนะครับโดยตอนนี้ครองสถิตินะไม่แพ้ใครเลยมาหกนัดติดละนะครับในนัดนี้ทีมเต็งดูเหมือนจะไปทางเจ้าบ้านนิสนะครับที่ตอนนี้ระเบิดฟอร์มนะครับระเบิดฟอร์มโหดนะจากนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปเอาชนะแบรสที่ผมบอกไปนะครับโดยไม่เสียประตูเลยจบเกมไปสามประตูต่อศูนย์แม้ว่าทางผู้เล่นของนิสนั้นจะเหลือเพียงแค่สิบคนเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ถือโชว์ฟอร์มเหนือมากในนัดล่าสุดนะครับอีกทั้งจากสถิติการพบกันนะครับก็ไปทางนิสนะครับที่กวาดชัยชนะไม่ได้เกือบหมดนะครับชนะไปได้หกครั้งนะครับแพ้ให้น้องเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองโดยสามนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันก็ไปทางนิสอีกเช่นกันนะครับที่สามารถกวาดชัยชนะมาครองได้ทั้งหมดนะครับพร้อมกับคลีนชีทในนัดล่าสุดด้วยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ทางนิสเองเป็นต่อเต็มประตูแม้ว่าจากเกมในบ้านหากเทียบกันแล้วจะด้อยไปนิดนึงนะครับก็ไม่น่ามีปัญหานะครับจบเกมคาดว่าไม่พ้นจะเป็นชัยชนะของนิสเจ้าบ้านครับผมสำหรับคู่ของนิสกับน้องก็ประมาณนี้นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขนะครับจะลงทุนลงแรงลงอะไรไปก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคืนนี้